แทรกเตอร์น้อยเราป่วยอีกแล
สวัสดีครับผมพบ้กันอีกแล้วครับกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ
ว
คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดคลัตช์
ติดเครื่องเหยียบคลัตช์และรถไม่วิ่ง
ของเจ้ารถไถน้อยคันนี้นะครับ
ผลพิสูจน์ของหมอใหญ่
อาการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่งครับผม
ออกมาแล้วครับ ถอดออกมาเป็นชิ้นๆไม่รู้จะประกอบถูกไหมทีนี้
มาติดตามกันเลยครับ
นี่ไงครับ แผ่นคลัตช์หลุดมาเป็นชิ้นๆ <laughs> แผ่นคลัตช์หลุดมาเป็นชิ้นๆเลย นี่ผลงาน ลูกปืนก็แตก ลูกปืนก็แตก ทั้งข้างล่างข้างบนเลย จึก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 ให้ เสียเงินอีกแล้วครับ จิบจิบ <laughs> แทรกเตอร์น้อยเรา คลิปนี้จะมาลื้อดูนะครับ จะมาลื้อดูคลัตช์รถไถน้อยนะครับ คลัตช์รถแทรกเตอร์น้อยเรา จะมาลื้อดูคลัตช์แทรกเตอร์น้อยเรานะครับ ถอดน็อตที่ออก สามตัว ข้างล่างเป็นสปริงนะครับเนี่ยเป็นสปริง เราต้อง เอาแม่แรง กดเอาไว้แล้วก็คลายน็อต นะครับแล้วค่อยๆคลายแม่แรงออก มาติดตามดูนะครับลุงพัดจะทำสำเร็จไหมครับ หลังจากที่เราขันน็อตออกเสร็จแล้วครับสามตัว แล้วก็เปิดฝานี้ออกได้เลยครับ นี่คือฝาด้านบนมันนะครับ นี่คือแผ่นคลัตช์แผ่นรองของเขา นี่ อันนี้จะเป็นแผ่นเรียบนะครับ แผ่นเรียบอืม
มาดูดิ มาดูดิ
แผ่นเรียบ
ไม่เกลี้ยงตับเลย
เอาเอานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องอยู่ อย่างนี้หันหน้ามาอย่างนี้เออเนี่ยเอา
นี่ไงนี่แผ่น
เออนี่แหละหันหน้ามาอย่างนี้ แผ่นนี้ก็จะมาเห็นไหมเนี่ยนี่แผ่นคลัตช์ของเขาที่มันหมดนะครับ แผ่นคลัตช์ของเขาจะหมดเนี่ยเห็นแผ่นมันหมดอ่ะ
แต่มันอยู่ด้านนี้
นี่มันก็จะลองอยู่อย่างนี้นะครับ
มันอยู่ด้านนี้
ลองอยู่อย่างนี้
ไอ้ที่อยู่ด้านนี้
อ่าตอนนี้อีกแผ่นหนึ่ง นี่แผ่นหนึ่งก็จะลองมากบกันอยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดสามแผ่นนะครับ นี่สามแผ่นเนี่ย นี่ เนี่ยจำไว้ให้ดีนะครับ นี่ แผ่นรองของเขานะครับ นี่แผ่นหนึ่งข้างล่างนะครับ เนี่ย นี่แผ่นข้างล่าง
เกลี้ยงตับเลยมาดูเลย
อ่า นี่ก็จะเป็นแผ่น
มันจะวิ่งได้ยังไง
แผ่นตัวนี้จะแผ่นตัวล่างนะครับน็อตน็อตอยู่ อ่าที่เป็นเกลียวนะครับ ที่เป็นเกลียว เป็นลูกปืน อีกชุดหนึ่ง นี่เราจะยกขึ้นมาได้เลยครับเนี่ยยกออกมา
นี่นะวาง
ข้างล่างก็จะเป็น เห็นไหมครับ
วางเป็นชุดเลยนะ
อ่าเป็นเบ้าของ เป็นเบ้าของเอ ของสปริงอยู่ นี่ นี่สปริงของเขา ไม่รู้สปริงก็จะมีขายเปล่า นี่สปริงของเขา
วิ่งไม่เป็นไรครับ
เนี่ยสปริงเป็นไรไหม
ไม่เป็น
เออนี่ครับนี่คือชุดแผ่นคานเขาแล้วเนี่ย
ไม่เป็น
อืม เดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออะไรกันนะครับ สามแผ่นนี้จะเป็นกี่บาทเขาจะขายเฉพาะแผ่นคาร์ดด้วยแผ่นเหล็ก มาด้วยก็ไม่รู้นะครับ หมดสภาพครับผมหมดสภาพ หมดสภาพเลย นี่คือลูกปืนนะครับสองตลับ อีกตลับนี้ลูกปืนหายหมดเกลี้ยงเลย อีกตลับนี้เหลืออยู่ <laughs> แต่ไม่เต็มเบ้า สองตลับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ดูซิว่างบประมาณจะประมาณเท่าไหร่ชุดคลัตช์ของเจ้าแทรคเตอร์น้อยคันนี้ หรือหรือว่ารถรถตีคูโบต้ารถไถน้อยนะครับ <laughs> หรือว่าชุดนี้มันจะกี่บาท เดี๋ยวลองไปซื้ออะไรกันนะครับพี่น้อง แฮชแท็กศูนย์คูโบต้านะครับ มีข้อสงสัยยังไงคอมเมนต์ถามลุงพัดได้นะครับศูนย์คูโบต้า <laughs> ลุงพัดจะใส่ถูกก็ไม่ถูก แฮชแท็กศูนย์คูโบต้านะครับ อันนี้คือรถคูโบต้านะครับผมไม่ใช่รถยันม่านะครับ มีอะไรไหมครับมีอะไรไหม อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ มันอยู่ยังไงอาจารย์เดียว ประกอบถูกไหมแก นะ
เฮ้ยอดแกล้งมาถาม
มันอยู่ในไหนเข้ามันอาจารย์เดียวเห็นไหมเนี่ย มันอยู่ในเบ้าในรูของมันอย่างนี้นะเห็นไหมร่องรอยของมันอยู่เนี่ย
นี่ตามรอย
ตามรอยของมันเนี่ย
นี่จะวางตามรอย
ตามรอย
ไอ้นี่รูนี่มันจะเข้าพวกนี้
แผ่นคาร์ดแผ่นคาร์ด ไม่รู้มันจะมาเฉพาะแผ่นคาร์ดหรือว่ามาทั้งชุดมัน ถ้ามาทั้งชุดก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คงจะหลายบาท
ผมว่ามันจะแผ่นนะผมว่า
ถ้ามาแต่แผ่นตัวนี้ก็
อืมแผ่นเหล็กมันเออ
คงจะไม่เท่าไหร่
ถ้ามันมาแต่แผ่นเราก็ประกบได้เลย
เนาะเราก็ขัดเอาเนาะ
อืม
อ่าโอเคลองติดตามดู มันคงจะไปซื้อไม่ได้หรอกวันนี้วันอาทิตย์
โอ้โหหลายตังค์เลยนะเนี่ยพี่ถ้าเกิดมันมารวมกันไป
น่าจะเป็นวันวันวันจันทร์
ถ้ามันมารวมก็แผ่นเหล็กได้แล้ว
วันจันทร์วันจันทร์นั่นแหละ วันนี้วันอาทิตย์สามแผ่นนะทั้งหมด ความหนาของเท่ากันเนาะ
เท่ากันแต่พวกนี้จะเท่ากันหมด
อืมเห็นไหมด้านในมันอะ ด้านในมันจะรู้เลยแผ่นความหนาเท่าไหร่แต่ด้านนอกดูไม่ออกแล้วมันบางหมดแล้ว เออเนาะทำไม่ทั่วเนาะ เออ ซ่อมได้ไหมลุงเดียว เครื่องมือก็มีครีมตัวเดียวนี่แหละ <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาที่ไหน
แล้วไปไหนแล้วดื้อนี่หลุดไปหมดแล้ว
เออ
เนี่ย